สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ DREAM KIDs Journey มาอยู่ญี่ปุ่นเป็นวันที่สองแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่คาวากุจิโกะกันนะคะ ที่ที่เราจะไปก็คิดไว้สองที่นะคะ วันนี้ก็คือเจดีย์แดงชูเรโตะนะคะ ที่เป็นวิวภูเขาไฟฟูจินะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะไปกันที่ฟูจิคิวไฮแลนด์นะคะ เป็นสวนสนุกที่อยู่ที่คาวาฟูจิโกะค่ะ ตอนเช้านะคะ ก่อนออกเราก็กินข้าวที่โรงแรมนะคะ แล้วก็ชมวิวภูเขาไฟฟูจิที่โรงแรมเลยสวยมากนะคะ แล้วโต๊ะที่โรงแรมจองให้เรานั่งนะคะ ก็คือเห็นวิวได้เต็มตามาก ที่โรงแรมก็จะเตรียมชุดจานชามเด็กแล้วก็ที่นั่งเด็กไปให้ด้วยค่ะ พยายามถ่ายอาหารมาให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือตอนที่ไม่มีคนนะ เพราะว่าตอนที่เราออกมานี่คือคนเริ่มน้อยแล้วนะคะ โรงแรมนี้เหมือนจะมีรถทัวร์มาด้วยนะคะ คณะทัวร์เขาก็จะออกไปกันตั้งแต่เช้าแล้ว เราก็จะตื่นสายกันหน่อยนะคะ ก็เลยคนโล่งๆหน่อย ทุกคนคือวิวมันสวยมากจริงๆนะคะ เรากินข้าวแล้วก็ชมวิวฟูจิไปด้วย แล้วที่สำคัญคือเราไม่ต้องทนหนาวนะคะ อยู่ในห้องอุ่นๆ แล้วก็ได้ชมวิว เจ๊อย่าไปทำเขา วายเหล้าเหล้าญี่ปุ่นอะไรญี่ปุ่นเฮ้ยมียิบมาม่าด้วย
มาดูข้างบนดิ
อ๋อไปออกไปดูนี่ เวทออกมาจุดนี้เป็นจุดชมวิวที่มีรถบัสผ่านนะคะ สามารถนั่งแล้วก็มาชมได้นะคะ เป็นจุดหน้าโรงแรมโทมิโนโกะ เบนเบนหนึ่งสองสามเฮียเบนเจ๊หนึ่งสองสามไปะเราเดินเล่นอยู่ล็อบบี้สักพักนะคะ ดูที่เขามีข้อมูลให้ดูมันจะมีโบรชัวร์ส่วนลดต่างๆ ก่อนที่เราจะขึ้นไปแต่งตัวเพื่อออกไปซึมซับบรรยากาศความหนาวพร้อมวิวฟูจิอีกที เพราะว่าเห็นข้างนอกคนมาดูวิวเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบ้าง จะได้ไปถ่ายภาพเก็บภาพสวยๆกันค่ะ
ไปเจ๊ไป let's go
โอ้ น้ำแข็งอะมีอันที่แข็งตัวด้วยอ่ะ ว่าจะสัตว์หนาวต้องหนาวแข็งแน่ตะเวนตรงนั้นเป็นแข็ง
วินคิดดูถ้าตกลงไปจะเป็นยังไงอะ
อาจารย์ช่วยปกป้องสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในน้ำมันจะแข็งตัวถ้าเราไม่รีบคนจะ
ไป ไปด้านนู้นไป
ไม่ลงคงอยู่ที่ตะเวนเดินแ
ช่วงที่เราไปค่อนข้างหนาวเลยนะคะ ทะเลสาบหน้าที่พักก็เป็นน้ำแข็งเลยค่ะ เราเดินเล่นกันสักพักนะคะ แล้วก็ไปต่อกันที่เจดีย์แดงค่ะ ตรงเจดีย์แดงนี่ต้องบอกว่าแบตเตอรี่กล้องของเราหมดนะคะ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะคะ มีรูปภาพมาให้ดู ก็คือขึ้นไปกับวินจีนนะคะ ส่วนตัวเล็กดารินกับป๊าป๊ารออยู่ข้างล่างนะคะ เพราะดารินหลับพอดีนะคะ ทางขึ้นลงจะมีบันไดกับทางลาดให้เลือกนะคะ ซึ่งบันไดก็จะเห็นภูเขาไฟฟูจิชัดกว่า แต่เรากลัวลูกตกบันไดก็เลยมาทางลาดกันค่ะ
เจดีย์แดงฟูจิ เชโรโตะ คนเยอะมากเลย
สำหรับใครที่มีแผนมาเจดีย์แดงชูเรโตะนะคะ ก็คือแนะนำให้มาตอนเช้าๆ คนน่าจะน้อยกว่านี้ แล้วก็แสงจะสวยกว่านี้นะคะ อันนี้เรามาสายนะคะ คนเลยเยอะมาก เรามาเกือบ สิบโมงหรือว่า สิบโมงประมาณนี้ค่ะ รู้สึกว่าภูเขาไฟกับเจดีย์จะย้อนแสงนิดนึงนะคะ ถ้ามาเช้าน่าจะแสงสวยกว่านี้ นี่นะคะ เราขึ้นมากันสามคน เด็กๆสองคนก็คือสู้มาก ไม่เหนื่อย ไม่เมื่อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ กลับลงไปทางเดิมค่ะ เราจะลงทางลาดเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ากลัวเด็กๆวิ่งตกบันไดกันนะคะ เราก็เลยไปได้แค่ทางลาดเท่านั้นค่ะ
เริ่มไทย
เหนื่อยไหมครับเดินขึ้นมา เหนื่อยไหมคะเจ๊เจ๊
ไม่ได้ได้อะ
ไม่เหนื่อยว่าขึ้นมาสักพักแล้วนี่กำลังจะลง คณะเดินทางป๊าป๊ากาลีลินรอเราอยู่ข้างล่าง เหนื่อยไหมคะ
ข้างล่างจุดก่อนที่จะขึ้นบันไดขึ้นไปเจดีย์แดงนะคะ ก็จะมีจุดให้ชมวิวถ่ายรูปเหมือนกัน เพราะมีหลายคนก็ไม่ขึ้นนะคะ ถ่ายรูปจุดนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ เราดูแผนที่แล้วนะคะ ฟูจิคิวไฮแลนด์อยู่ไม่ไกลจากที่นี่เราก็ไปกันต่อเลยค่ะ
มาจอดรถที่ดาวอังคาร เป็นทางลูกรัง ขอดูหน่อยค่ะ คุณอยู่ไหนคะ คุณเอ็นลิ้น
จริงๆป้าคุยก็ต้องส่งให้น้องลงตรงนู้นก่อน
เออ
เอาไง
ไม่เป็นไรหรอก
ฟูจิคิวไฮแลนด์นะคะ ก็เป็นสวนสนุกขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับคาวาคุจิโกะนะคะ โดยเครื่องเล่นที่เลื่องชื่อก็คือรถไฟเหาะที่อยู่ตรงหน้าเรานี่แหละค่ะ
มาที่สถานีฟูจิคิว โอ้ น่ารักไหม เป็นรถไฟ local ของที่นี่
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
น่ะ
สนุกอะไรอ่ะ <laughs> พี่จะไปไหนเลย
เอาเขย่าต้องเขย่าเขย่าสนุก ยามาทาวเวอร์
นี่ไงตอนที่เรามารถไฟเราก็จอดตรงเนี้ย ฟูจิคิวไฮแลนด์นะคะ ก็คือสามารถเข้าไปได้ฟรีนะคะ แต่เราต้องไปรับบัตรที่ประตูทางเข้าก่อน วันนี้เรามาที่ทางเข้าด้านที่ติดรถไฟนะคะ ซื้อตั๋ว โอ้นี่พาสของป๊าป๊ากับของฮีวิน อ๋อ เดี๋ยวเข้าไปแล้วเดี๋ยวเข้าไปแล้ว เราเข้ามาแล้วนะคะ ก็คือซื้อบัตรรวมเครื่องเล่นของเฮวินแล้วก็ป๊าป๊านะคะ ให้เล่นด้วยกัน ส่วนมาม่ากับสองสาวเข้ามาฟรีนะคะ แต่ว่าใดๆก็ต้องออกบัตรก่อนนะคะ ที่จุดรับตั๋ว พอเข้ามาแล้วรู้สึกว่าวัยรุ่นเริ่มน้ำตาลตกกัน เราก็เลยพยายามจะหาของกิน แล้วก็หาที่อุ่นๆอยู่ เอามาเลย ซอฟต์ครีม
いらっしゃいませ。はい、ありがとうございます。少々お待ちください。お待たせいたしました。ありがとうございます。
มาเลยจ้ะ
เอามามานี่เดี๋ยวป้าไปกดน้ำไม่ฟรี
อยากกินโอริโอ ไม่ไม่ไม่ให้ยาแดง
แบ่งกันแบ่งกันลองชิมหน่อย
อะไร อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อย มาให้มันอร่อย เป็นไอติม ครีมทำไมครีม
เหรอคะ
ฮะ มามาห้าคนพอดีแหละ
เด็กๆกินเลย
เราวางไว้ตรงกลาง ใช่ตรงกลาง
ลิ้นดูดิ อร่อยไหมล่ะ
ไม่วางไว้ตรงกลาง
น้ำเปล่าน้ำเปล่ามีน้ำเย็นลูกค่อยๆกินนะ ไม่ต้องแยกกันเดี๋ยวหกนะ
ว่ากันฮีวินไปแล้ว อ๋อ อาย ไปแล้วไปแล้ว ว่ากับเฮียวิน เฮียกับป๊ามาแล้วป๊าป๊าเฮีย เป็นยังไงบ้าง
อ๋อบัดเดียว
บาดเสียวเลยเหรอ
แต่แต่ก็มีบัตรเดียว
ป๊าป๊าเป็นไงบ้าง
เข้าไปเล่นในนั้น
ไม่กลัวเลยไม่เสียวเลย
เป็นบอกว่าโอ้โหบาดเสียว
แต่เสียวนิด
ไปเล่นสิ มาซื้อสายไหม แล้วแทนที่จะซื้ออย่างอื่นด้วยเขาได้สายไหมมาสองอัน โถ อ่ะเอาก่อนเลย ว้าวใหญ่มากอ่ะ วิน วิน วินเฮ้ยระวังมันปิววินมันปิว กินเลยกินก่อนเลย
กินยังไง
มา ไปนั่งไปนั่งพี่
จริงๆบ้านเราเล็งชิงช้าสวรรค์ข้างหลังเครื่องเล่นนี้ไว้นะคะแต่ว่ามันกำลังปรับปรุงอยู่นะคะไม่สามารถเล่นได้เสียดายมาก
ไปแล้ว โว้ ป๊าป๊ากับเฮียเล่นอยู่
ถึงตอนเข้ามานะคะจะไม่ได้ซื้อบัตรรวมเครื่องเล่นหรือว่าไม่ได้ซื้อตั๋วเล่นเครื่องเล่นนะคะเราก็สามารถมาซื้อตามจุดต่างๆที่อยู่ในสวนสนุกได้นะคะอีกทีหนึ่งจะซื้อทีละเครื่องเล่นก็ได้หรือว่าจะรอตอนเที่ยงซื้อเป็น noon pass ก็ได้นะคะเป็นเหมือนพาสครึ่งวันจริงๆถ้าใครเน้นบรรยากาศนะคะก็แนะนำบัตรครึ่งวันก็ได้ค่ะตอนเช้าเข้ามาก็มาถ่ายรูปแล้วก็เล็งเครื่องเล่นไว้ก่อนนะคะแล้วค่อยซื้อบัตรครึ่งวันเพื่อมาเล่นในครึ่งบ่ายก็จะประหยัดกว่าค่ะเราก็คิดว่าจะซื้อให้น้องจีนเล่นตอนบ่ายเหมือนกัน
แวะกินอาหารตอนเที่ยง เจ๊กินค่ะลองชิมดูซิอร่อยไหมเฮียอร่อยไหมครับ
เออครับ
มีสมาชิกหลับไหลเป็นหนึ่งคน สมาชิกผู้หลับไหล ลองชิมดูลองชิมดู
หลังกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปกดบัตรรวมเครื่องเล่นครึ่งวันให้น้องจีนนะคะเพราะว่าเราเล็งไว้แล้วว่ามีเครื่องเล่นที่เด็กเล็กสามารถเล่นได้หลายเครื่องเล่นเหมือนกันนะคะคิดว่าซื้อบัตรรวมน่าจะคุ้มกว่าเพราะว่ามีโซน Thomas Land สำหรับเด็กเล็กโดยเฉพาะด้วยค่ะ
วินอยู่ขอบขอบสิมันจะได้หมุนเยอะอยู่ขอบไหม เจ๊ตรงนี้ไหม เอาตรงกลางก็แล้วแต่ ไม่เอาสีชมพูเหรอ ไปแล้ว เล่นเหรอ สนุกไหมเฮ้ยเฮ้ย เล่นเอาแรงๆเอาแรงๆเอาแรง
สงสารดารินมากนะคะ ก็คือน่าจะอยากเล่นมาก แต่ว่าส่วนสูงยังเล่นไม่ได้นะคะ ไว้รอบหน้าเรามาแก้ตัวกันใหม่นะดาริน
ไม่หมุนแรงๆอ่ะหมุนแรงๆสิ อยากเล่นบ้างใช่ไหมคะ อยากเล่นอ่ะ
ไปต่อกันที่โซนโทมัสแลนด์นะคะ อยู่ใกล้ๆชิงช้าสวรรค์ค่ะ
โทมัสแลนด์ โทมัสแลนด์ กดแล้วเสียง เจ๊ตาตาเขาใส่ไปใส่มาด้วยพอเจ๊กดอ่ะ ดูดิดูตาเขาดิ ก็น่ากลัวอยู่นะ เจ๊พอแล้วค่ะ เจ๊พอแล้วค่ะ
มันก็จะกดวิวิอ่ะ
พอแล้วพอแล้วปะ ลงมาลงมา
มันเศร้า
เล่นมา
มา
ยืนป๊าป๊านั่งไม่ได้ อยู่ด้วยกันอ่ะอยู่ด้วยกันไม่เป็นไรหรอก ว้าว ทิ้งแต่ลิ้นเลย
トーマスたちもノリノリで盛り上がってるね。楽しんでるお友達は手を挙げて。はーい。どうもありがとう。
陽介くん、お誕生日おめでとう。トーマスランドで楽しい一日を過ごしていってね。頼るぞ、エンジンはバッチリみたいだね。皆さん。
โอ้ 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 โอ้ย
โอ้ยบินบ๊ายบาย บ๊ายบาย
さんようこそ。みんなウィンクに乗ってトガオ島をドライブするよ。準備はいいかな？出発進行。安全バーにしっかりつかまっててね。いってらっしゃい。
โอ้ ยมาแล้ว อ๋อ เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว มาเยอะจ้า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวมาตรงนี้เดี๋ยวมาตรงนี้ต่อ มาแล้วมาแล้ว บ๊ายบายด้วยนะลิ้น บ๊ายบายลิ้นบ๊ายบายเดี๋ยว
ให้มาม่าหน่อย เดี๋ยวโตเรามาเล่นกันนะลินลิน
ตอนนี้เขาอยู่ในเขาวงกตกันนะคะ เป็นเขาวงกตในโทมัสแลนด์ เดี๋ยวดูซิเขาจะออกมากันได้ไหม ทางออกอยู่ฝั่งนี้ จึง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  เดี๋ยวรอดูรอดูเขาออกมา โอ้เขาขึ้นไปกันมีข้างบนมีสองชั้นไง
Other attractions that are currently open.
มันคืออะไรอ่ะ เขาวงกตเหรอ
เออ ว่าเขาไหนเนี่ย
แล้ววินอ่ะ วินหายไปเหรอ
มันวิ่งไปอีกทางหนึ่ง
อ๋อออกมาไม่ได้แล้ว
วิ่งมาแล้ว เราเข้าไปแบบไม่ได้แล้ว
เออ ติดอยู่ในเขาวงกตเหรอ เอา เห็นไหม
วิ่งทางเอฟสิโลก ผมไม่ทันเลย
วินหายไป วินไม่ได้นะเข้าไปช่วยอะไรวินไม่ได้นะวินต้องออกมาเองโหวินเก่งมากเลยโอ้โหไหนขอดูดิ
ไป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 เอาไปให้พี่เขา ไม่เป็นไรไปให้พี่เขาไปให้พี่เขา
お客様にお知らせいたします。本日のリサとガスパールの空旅日記のご利用受付は、お並びいただいているお客様で終了いたしました。恐れ入りますが、
โอ้ยทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นล่ะลูก
他の
Lisa and Gaspar
Thank you บ๊ายบาย ได้อะไรมาครับวิน
นี่ทำสำเร็จเขาก็เลยให้สติกเกอร์มาทั้งคู่
ไม่ ไหนดูดิ
ทั้งคู่ช่วยกันทำสำเร็จก็เลยได้สติกเกอร์กันมา
โอ้โห บ๊ายบายรีรีบ๊ายบายเราบ๊ายบาย บ๊ายบาย เย้ วินจินวินจินหรอปะ
屋根の上にハロルドがいるよ。
บ๊ายบายบ๊ายบาย ว้าวบ๊ายบายแล้วว้าวบ๊ายบายน่ารักจังเลย ตอนที่เราไปนะคะเป็นช่วงมกรานะคะปลายมกรามันจะมืดไวนะคะสวนสนุกก็จะปิดเร็วตามไปด้วยนะคะ โซน Thomas Land ตอนที่เราไปเหมือนจะปิดประมาณบ่ายสามครึ่งแล้วก็สวนสนุกปิดบ่ายสี่โมงซึ่งถ้าเป็นช่วงเวลาอื่นก็คือต้องตรวจสอบอีกทีนึงนะคะเพราะว่าแต่ละฤดูเวลาปิดของสวนสนุกไม่เหมือนกัน พอเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเล่นเสร็จแล้วก็ขับรถมาที่โรงแรมนะคะก็เกือบเย็นแล้วเหมือนกันนะคะเย็นนี้เราก็ทานข้าวที่โรงแรมกันเหมือนเดิมนะคะก่อนไปทานข้าวแล้วก็กะว่าจะไปออนเซ็นเพราะว่าที่โรงแรมก็จะมีออนเซ็นอยู่ที่ชั้นบนของโรงแรมอีกทีนึงนะคะเป็นออนเซ็นที่เห็นวิวฟูจิมีทั้ง outdoor และ indoor ค่ะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะเป็นรูปที่เอามาจากอินเทอร์เน็ตเพราะว่าเขาห้ามถ่ายรูปในห้องออนเซ็นนะคะออนเซ็นก็จะแบ่งชายหญิงปกติค่ะ
ค่ะเดี๋ยวหนูก็ถือกล้องให้เอาไหม
ไม่ได้ค่ะมาถ่ายอยู่
ไม่อันนั้นก็ถืออันนั้นให้เอาไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจ๊
ขอบคุณนะคะที่ที่ทำให้ลิ้นอย่างนั้น
กินงั้นก็ไปกันเลยนะ เดี๋ยวของนี่เดี๋ยวนะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เจ๊ลงไปดูออกไปดูหน่อย ชิง
มันใช้ยังมีน้ำแข็งอยู่เลย ไม่มีแล้วตอนนี้
ป๊าป๊า ชิงถ่ายด้วยป๊า ยิ้มหน่อย มากันสองคน ดูความเป็นจริง
อยากไปถ่ายรูปมายังแขนนี้แล้วกันนะ ก็ขอให้ภูเขามาจิกันนะคะ
มาค่ะ ใส่ก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะหนาวใช่ไหมคะ ลิ้นเอานมวางไว้ก่อน เดี๋ยวนมมันจะหก เอาไปวางไว้
มาค่ะเราทง
เก่งมากเลยค่ะ
ลืมไปถ่ายอยู่ในรถว่ะ
ก็ไปเอาสิคะ ภูเขาไฟฟูจิสวยกว่าเมื่อวานอีกคนนี้สวยกว่าไหม หรือก็เหมือนกับเมื่อวาน
เออไป ไม่เหมือนเลยนะคะลูกเห็นเหมือนไข่หมวกคันตะกอนเลยภูเขาฟูจิอะ
ใส่หมวกซันตาคลอสเหรอคะ
เราโชคดีมากเลยนะคะ ที่เห็นภูเขาไฟฟูจิแบบฟ้าเปิดตลอดเวลานะคะ ถึงจะมีก้อนเมฆอยู่ข้างบนบ้าง พอดูวิวเสร็จเราก็ไปออนเซ็นกันแล้วก็ไปกินข้าวเย็นกันต่อค่ะ เรามากินอาหารเย็นที่โรงแรมเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งโรงแรมก็จัดเตรียมที่นั่งที่เดิมไว้ให้เรามุมเดิมนะคะ แล้วก็เตรียม จานชามเด็กที่นั่งเด็กไว้ให้ด้วยน่ารักมาก อาหารเย็นนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ เพิ่มเติมก็คือขาปูยักษ์นะคะ อ่านจากรีวิวใน Google มานะคะ ถ้าเกิดใครพักสองคืน คืนที่สองเขาก็จะเสิร์ฟขาปูยักษ์ให้ที่โต๊ะเราเลยนะคะ เดี๋ยวให้เด็กที่โต๊ะรีวิวการกินขาปูยักษ์ให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ปูไหนขอดูสิโอ้โห อันนี้เขามีให้เวลาพักสองคืนขึ้นไปเขาจะมีปูให้
มันเจ็บมากเลยค่ะ
ลองจับดูสิเจ๊
ตา ไปไปไป
เป็นไงบ้าง
มันเหนียวมากเลยครับ
กินข้าวเสร็จขึ้นไปบนห้องนะคะ เพิ่งสังเกตว่าจะมีเครื่องกดน้ำแข็งฟรีด้วย เราก็เลยเอาที่ถังน้ำแข็งในห้องนะคะ มากดน้ำแข็งไปใช้ คลิปนี้นะคะ DREAM KIDs Journey ก็ขอลากันไปแค่นี้นะคะ เจอกันวันที่สามในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย